ตอนที่ 1821 คลื่นพลังขนาดใหญ่อันน่าสะพรึงกลัวได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากดาบเล่มใหญ่ที่ถูกหลอมรวมขึ้นมาจากพลังแห่งโกลาหล ซึ่งนั่นจึงส่งผลให้เสี่ยวไท่ซูและคนอื่นๆต่างก็รีบพุ่งตรงออกไปที่ด้านหน้าเพื่อพยายามจะช่วยหลินเทียนต้านรับกับพลังของดาบเล่มใหญ่ที่กำลังจะฟาดฟันลงมาแต่ถึงกระนั้นด้วยความเร็วของพวกเขากลับไม่สามารถเทียบกับดาบเล่มนั้นได้เลยแม้แต่น้อยขณะที่เสียงพุ่งผ่านอากาศดังขึ้นเพียงพริบตาดาบเล่มใหญ่ที่ถูกควบรวมขึ้นจากพลังโกลาหลก็ได้กดทับลงมาเหนือศีรษะของหลินเทียน ซึ่งกลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของหลินเทียนในตอนนี้อ่อนแอเป็นอย่างมากพร้อมกับสีหน้าที่ซีดขาวแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังคงพอเหลือพลังที่อยู่ในร่างกายของเขาก่อนที่เขาจะสังเวยวงเวทสังสารวัฏออกมาเพื่อต้านรับกับการโจมตีของอีกฝ่ายบุ้ม คลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวจากวงเวทสังสารวัฏได้ถูกปลดปล่อยออกมาก่อนที่มันจะพุ่งตรงเข้าหาดาบโกลาหลที่กำลังฟาดฟันเข้ามา ในขณะที่เสียงประทัดดังขึ้นวงเวทสังสารวัฏของหลินเทียนที่สังเวยออกมาก็ถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆในทันทีก่อนที่ดาบเล่มยักษ์จะยังคงกดทับลงมาทางหลินเทียนพร้อมกับบดขยี้ร่างของเขาจนแหลกเป็นชิ้นๆอีกครั้งในขณะที่หมอกโลหิตสาดกระจายอยู่ในอากาศเลือดเนื้อที่สาดกระจายอยู่นั้นก็ค่อยๆหลอมรวมเป็นกายหยาบของเขาขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกันนั้นเมื่อกายหยาบของเขาถูกหลอมรวมขึ้นมาเขาก็ได้กากเลือดออกมาคำโตพร้อมกับกลิ่นอายของเขาที่เบาบางเป็นอย่างมากเพราะถึงอย่างไรการโจมตีก่อนหน้านี้ของอีกฝ่ายมันก็ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บอย่างสมบูรณ์ในขณะที่ดวงตาของอีกฝ่ายส่องประกายเขาก็ได้หลีตามองออกไปทางหลินเทียนเล็กน้อยพอแม้จะอยู่เพียงแค่ระดับเทพแท้จริงขั้นกลางแต่กลับสามารถรับการโจมตีของเขาได้โดยที่ยังไม่ตกตายนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับบุคคลเช่นนี้น่าสนใจน่าสนใจจริงๆนี่เจ้ามีความแข็งแกร่งเกินกว่าที่ข้าจินตนาการเอาไว้ และเมื่อหันมองออกไปทางหลินเทียนในตอนนี้ดูเหมือนว่าทัศนคติที่เขามีต่อหลินเทียนจะดูดีขึ้นมาเล็กน้อยก่อนที่ประกายแสงแห่งโกลาหลจะถูกปลดปล่อยออกมาที่ด้านหลังของเขาอีกครั้งในขณะที่ดาบเล่มใหญ่ซึ่งถูกควบรวมจากพลังโกลาหลได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งแถมมันยังให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้มากก่อนที่ฝ่ายจะดีดนิ้วพร้อมกับดาบเล่มยักษ์ที่ฟาดฟันเข้าใส่หลินเทียนโดยตรง คลื่นพลังจากดาบเล่มนี้มันส่งผลให้มิติโดยรอบพังทลายลงก่อนจะฟาดฟันเข้าใส่ศีรษะของหลินเทียนในทันทีเมื่อต้องเผชิญหน้ากับดาบเล่มนี้หลินเทียนก็ได้แต่กัดฟันแน่นแม้เขาจะรู้อยู่ในใจแล้วว่าไม่สามารถหยุดยั้งมันได้แต่เขาก็ยังคงสังเวยวงเวทสังสารวัฏออกมาอีกครั้งแต่อย่างไรก็ตามวงเวทสังสารวัฏที่เขาสังเวยออกมาในตอนนี้มันก็ถูกเปิดขยี้ในพริบตาซึ่งมันไม่มีพลังแม้แต่จะหยุดยั้งดาบเล่มนี้ได้เพียงเสี้ยววินาที และระหว่างที่ดาบเล่มนี้กำลังฟาดฟันลงมา พื้นที่โดยรอบก็ถูกผนึกเอาไว้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งมันทำให้หลินเทียนแทบไม่มีโอกาสหลบเลี่ยงการโจมตีนี้ได้เลยแม้แต่น้อย และในเวลาเดียวกันนี้เอง เสี่ยวไทซูตัวน้อย ก็ได้พุ่งเข้ามาหาหลินเทียนด้วยความเร็วสูงสุด หลังจากที่มันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของหลินเทียน ซึ่งอ่อนแอลงอย่างมาก พร้อมกับความวิตกกังวลที่ปรากฏขึ้นในแววตากลมโตของมัน ก่อนที่ขนทั่วร่างของมันจะตั้งชันขึ้น พร้อมกับประกายแสงหกสีที่จู่ๆก็ผวยพุ่งออกมา และเพียงพริบตานั้น พื้นที่โดยรอบก็เต็มไปด้วยประกายแสงที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างของเสี่ยวไทซู พร้อมกับโลกใบใหญ่ที่ถูกเปิดออก ซึ่งเต็มไปด้วยภูเขานิรันดร์และเหล่าแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์มากมาย ซึ่งทำให้พื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยประกายแสงที่อัดแน่นไปด้วยคลื่นพลังมากมาย และในขณะที่ดาบเล่มใหญ่นั้นฟาดฟันก็ใส่โลกใบใหญ่นี้ จู่ๆมันก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยในทันที นี่มัน หลินเทียนได้แต่สั่นสะท้านในทันที เพราะในเวลาเดียวกันนี้ แม้แต่จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆ ต่างก็รู้สึกตกตะลึง เจ้านี่มัน จระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองออกไป เพราะนี่คือโลกใบใหญ่ที่จักรพรรดิแห่งราชวงศ์วิญญาณนิรันดร์ได้มอบไว้ให้กับเสี่ยวไทซูก่อนที่อีกฝ่ายจะจากไป ซึ่งนั่นก็ทำให้มันไม่คาดคิดว่าเจ้าหนูตัวน้อยนี่จะสามารถเรียกโลกใบใหญ่นี้ออกมา พอแม้แต่เสี่ยวไทซูเองก็ยังรู้สึกประหลาดใจ เมื่อมองออกไปยังโลกใบใหญ่ที่ถูกเรียกออกมาจากร่างของตัวเอง ซึ่งเมื่อครู่นี้มันสัมผัสและมองเห็นได้ว่าหลินเทียนกำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่ง นั่นจึงส่งผลให้เจ้าหนูพลันรู้สึกโกรธจัดเป็นอย่างมาก จนสามารถเรียกโลกใบใหญ่นี้ออกมาจากร่างกายของตนได้ ซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่จะสามารถทำได้ง่ายๆ ซึ่งมันก็มีความสามารถที่คล้ายๆกับกระบี่เทวะที่อยู่ในร่างของหลินเทียน เพราะหากว่าไม่แข็งแกร่งหรือมีความสามารถมากพอ ก็จะไม่สามารถควบคุมมันได้ เช่นเดียวกับกระบี่เทวะที่อยู่ในทะเลความรู้ของหลินเทียน และในตอนนี้ชาวซีก็ได้มองออกไปยังโลกใบใหญ่ของเสี่ยวไทซู พร้อมกับดวงตาที่สั่นไหวเล็กน้อย พร้อมกับพึมพำบางอย่างออกมาอย่างเย็นชา ก่อนที่เขาจะควบรวมกระบี่เล่มใหญ่ขึ้นจากพลังโกลาหลอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้มันมีความแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้หลายสิบเท่า ก่อนจะฟาดฟันออกไปอย่างไร้ปราณี แต่อย่างไรก็ตาม ดาบเล่มนี้มันก็เหมือนกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เหมือนกับมันได้ถูกดูดหายเข้าไปในโลกใบใหญ่ที่เสี่ยวไทซูเรียกออกมา ก่อนจะมีประกายแสงว่าผ่านขึ้นในดวงตาของหลินเทียน พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าเจ้าหนูผลักมันก็ใส่อีกฝ่าย เพราะเสี่ยวไทซูที่สามารถเรียกโลกใบใหญ่นี้ออกมาได้ แถมยังสามารถต้านรับการโจมตีอันทรงพลังทั้งสองครั้งของอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดาย นั่นจึงทำให้เขาคิดได้ทันทีว่า เสี่ยวไทซูแม้ฐานการบ่มเพาะจะไม่สูง แต่ด้วยร่างกายของอีกฝ่ายที่สามารถแบกรับพลังของโลกใบใหญ่นี้ได้ มันจึงทำให้เขาคิดได้ว่าเสี่ยวไทซูจะต้องมีพลังต่อสู้ที่ไม่ธรรมดา เพราะถึงอย่างไรศัตรูตรงหน้าของพวกเขาในตอนนี้ ก็มีเพียงแค่ระดับการบ่มเพาะอยู่ในเขตแดนเทพสวรรค์ ซึ่งการที่เจ้าหนูสามารถแบกรับพลังอันยิ่งใหญ่นี้ มันจึงทำให้เขาคิดว่าเสี่ยวไทซูมีพลังมากพอจะต่อกรกับอีกฝ่ายได้ โดยการพึ่งพาพลังจากโลกใบใหญ่ใบนี้ และด้วยการที่เสี่ยวไท่สู่ได้รับพลังสนับสนุนจากโลกใบใหญ่ใบนี้ มันจึงทำให้พวกเขาคิดได้ว่า มันน่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ต่อสู้ในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน และหลังจากที่ได้ยินคำพูดของหลินเทียน เสี่ยวไท่สู่ก็ได้พยักหน้ารับ ก่อนที่มันจะสยายปีกออก พร้อมกับผลักโลกใบใหญ่นี้ พุ่งตรงเข้าหาชาวซีในทันที แม้มันจะดูไม่ปกติ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ชาวซีได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา งั้นข้าจะสังหารเจ้าด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ในขณะที่คำพูดของอีกฝ่ายจบลง ก็ปรากฏเสียงระเบิดพลันดังขึ้น พร้อมกับดาบเล่มใหญ่ที่เต็มไปด้วยลวดลายอักขระโบราณ ได้พุ่งออกมาจากร่างของอีกฝ่าย ซึ่งมันกำลังลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิง มันคือดาบศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นอาวุธระดับเทพสวรรค์ ในขณะที่มันถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงแห่งโกลาหล ก่อนจะพุ่งโจมตีเข้าใส่เสี่ยวไท่สู่ และในตอนนั้นเอง มิติโดยรอบก็ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆ ดาบนี้มันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งเพียงพอจะสามารถสังหารตัวตนระดับราชาเทพขั้นต้นได้อย่างง่ายดายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว มันก็ได้ฟันลงมาตรงหน้าของเสี่ยวไท่ซูด้วยคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัว แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาต่อมา เมื่อดาบเล่มใหญ่นั้นฟาดฟันลงมาคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้น ก็เหมือนจะถูกพลังอันยิ่งใหญ่กลืนหายไปในทันที นั่นจึงส่งผลให้ชาวซีพลันตัวสั่นเล็กน้อย พร้อมกับสีหน้าที่ดูไม่อยากจะเชื่อ ก่อนที่อีกฝ่ายจะก้าวถอยกลับมาอย่างรวดเร็ว ขณะที่ถือดาบเล่มนี้เอาไว้ในมือ แต่อย่างไรก็ตาม ในวินาทีนี้เอง ได้ปรากฏคลื่นสายฟ้าสีม่วง ปกคลุมไปทั่วพื้นที่ ก่อนที่ร่างของหลินเทียนซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นสายฟ้า จะมาปรากฏตัวอยู่ที่ด้านหลังของชาวซีที่กำลังล่าถอย เข้าไปซะ เขาได้กล่าวออกมาอย่างเย็นชา ในขณะที่โจมตีเข้าใส่ด้านหลังของชาวซีด้วยหมัดจักรพรรดิโกลาหลพร้อมกับพลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ ซึ่งการโจมตีนี้รวดเร็วเป็นอย่างมาก จึงส่งผลให้ชาวซีที่กำลังล่าถอย ไม่ทันตั้งตัว และไม่สามารถหลบเลี่ยงการโจมตีนี้ได้ จึงต้องรับการโจมตีนี้เข้าไปเต็มๆ พร้อมกับเสียงระเบิดอู้อี้พลันดังขึ้น ก่อนที่ร่างของอีกฝ่ายจะถูกส่งปลิวออกไปที่ด้านหน้า แล้วปะทะเข้ากับโลกใบใหญ่ของเสี่ยวไท่ซูที่กำลังกดทับเข้ามา และเมื่อร่างของอีกฝ่ายตกเข้าสู่โลกใบใหญ่ของเสี่ยวไท่ซู เขาก็ได้แต่แหงนหน้ามองออกไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่เย็นชาเป็นอย่างยิ่ง เขาเป็นถึงตัวตนระดับเทพสวรรค์ขั้นปลาย แต่กลับไม่สามารถหลบเลี่ยงการโจมตีของมนุษย์ธรรมดาธรรมดาได้ มันจึงส่งผลให้เขารู้สึกหงุดหงิดไม่น้อย กับความอัปยศที่เขาต้องแบกรับในครั้งนี้ ซึ่งในขณะที่เขาจ้องมองออกไปทางหลินเทียน เขาก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นชาที่เต็มไปด้วยจิตสังหาร เจ้ามนุษย์ต่ำต้อย ข้า ขณะที่เขากำลังพูด คำพูดของเขาก็พลันหยุดชะงัก ก่อนที่สีหน้าของเขาจะเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เขาได้จ้องมองออกไปที่มือของตนเอง เพราะในเวลานี้จู่ๆพลังในร่างกายของเขาก็เหมือนจะถูกผนึกเอาไว้ ซึ่งทำให้เขาแทบจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยในตอนนี้